ดวงตำราจีนตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเกิดปีเถาะ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีเถาะ คนเกิดปีเถาะเป็นคนอารมณ์เย็น โอบอ้อมอารี และมีจินตนาการอ่อนไหว คุณเป็นคนที่มีความสุขที่สุดภายใต้บรรยากาศดีๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน วัตถุสิ่งของ หรือบรรยากาศที่คุณรู้สึกว่าใช่ ล้วนมีผลกับจิตใจคุณทั้งสิ้น ในสถานการณ์ที่ผู้อื่นรู้สึกตื่นเต้น คุณจะถอยห่างออกมาดูเชิง เพื่อดูว่ามีอะไรผิดสังเกต คุณไม่ชอบความรุนแรงและการกระทบกระทั่ง ไม่ชอบเป็นจุดเด่น ถ้ามีใครมาต้อนคุณให้จนมุม คุณจะไม่ไปต่อกรให้เสียอารมณ์ แต่จะเพ่นแนบไปหาความสบายใจที่อื่น ก็คนมันไม่ชอบความวุ่นวาย แต่บางทีเจอความรู้สึกปลอดภัยก็ทำให้คุณเสียโอกาสดีๆ การยึดติดกับความคิดที่ว่าอะไรๆก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน ทำให้คุณดูเป็นเด็กดื้อได้เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนฝูงมีปัญหาอะไร คุณก็จะอยู่ด้วยเสมอ เพราะคุณเป็นคนรักเพื่อน อีกทั้งคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดี เรื่องต้อนรับขับสู้ไม่มีใครเกิน คุณจะดูซื่อสัตย์เป็นมิตร เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย กับคนที่คุณรัก คุณก็จะเป็นคนที่น่ารักและอ้อนเก่ง แต่ถ้าคุณรักใคร คุณจะเอาใจเก่งสุดๆ เพื่อจะชนะใจคนที่คุณรักให้ได้ แต่ด้านจิตใจคนเกิดปีเถาะจะเปราะบางกว่าใครเพื่อน ถ้าความรักมีปัญหาก็อาจจะถึงขั้นตรอมใจ ร่างกายผายพร้อม คุณเป็นคนชอบลองใจ และถ้าพบว่าใช่ คุณก็จะให้ใจเต็มร้อย เมื่อมีลูก คุณจะเป็นพ่อแม่ที่เอาใจใส่ และเป็นห่วงครอบครัวอยู่ตลอดเวลา คนที่เกิดปีเถาะเป็นคนธาตุไม้ ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะ ตับ ถุงน้ำดี เส้นเอ็น และดวงตา ความโกรธ ความตกใจ จะทำให้ธาตุไม้แปรปรวน และสุขภาพของคุณทรุดโทรมลงได้ คนเกิดปีเถาะ ธาตุไฟ หรือกระต่ายจันทร์เพ็ญ สำหรับผู้ที่เกิดปีเถาะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ดวงชะตาโดยรวม ดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดปีเถาะรอบอายุนี้ เนื่องจากดาวพระเคราะห์ที่โคจรเข้าสู่เรือนราศีของคุณในปีนี้ คือดาวเง็กตึง ปีนี้จึงถือเป็นปีแห่งสุภมงคล ที่คุณมีเกณฑ์จะได้รับทั้งทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียง สามารถก้าวขึ้นเป็นบุคคลที่จะประสบความสำเร็จ เนื่องเพราะปีนี้ปรากฏพลังอุปถัมภ์แห่งความก้าวหน้ามาเยือน คนที่ทำงานประจำจึงมีสิทธิ์จะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน ได้ยกระดับความก้าวหน้า สำหรับคนที่ดำเนินธุรกิจการค้าเป็นของตัวเองก็จะประสบช่องทาง มีโอกาสที่ดี หรือสำหรับบางคนจะเป็นเวลาที่จะออกมามีกิจการเป็นของตนเอง องค์ประกอบสำคัญคือการสานสายสัมพันธ์ในหน่วยงานทั้งระดับบนและล่าง เรียกว่าลูกน้องก็ให้ความร่วมมือ เจ้านายก็คอยสนับสนุน แบบนี้ทางเดินสู่อนาคตย่อมสดใส สามารถก้าวไปถึงฝัน บรรลุจุดหมายของความสำเร็จที่ตั้งใจไว้ได้ แต่เนื่องจากในระหว่างปีก็จะผ่านพบอุปสรรคจากพลังอัปมงคลของกลุ่มดาวร้ายที่แผ่รังสีพิฆาตมาคอยขัดขวาง ทั้งดาวร้ายก้วงจิและดาวเซียวยิง ซึ่งอิทธิพลของดาวสองดวงนี้จะส่งผลเสียในเรื่องเกิดความขัดแย้ง ให้ระวังการเผลอพูดจาล่วงเกิน หมิ่นประมาทผู้อื่น แม้คุณจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ความรู้สึกของอีกฝ่ายกลับรู้สึกเจ็บปวดและอยากแก้แค้นเอาคืน เพราะฉะนั้นหากคุณอยากให้หนทางเดินปราศจากศัตรู ต้องอย่าลืมรักษาความอ่อนน้อมถ่อมตนและคิดก่อนพูด ปีนี้ให้คุณจำไว้ว่าการให้เกียรติผู้อื่น คุณก็จะได้รับการให้เกียรติเช่นกัน ด้านการงาน การงานปีนี้พบวิถีแห่งความเจริญรุ่งเรือง หากเจ้าชะตาทำงานประจำ ปีนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้ยกระดับฐานะ มีโอกาสพบการเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับขึ้นเงินเดือน ส่วนเจ้าชะตาที่ทำธุรกิจการค้า กิจการจะขยายตัว ยอดขายรายรับจะเพิ่มขึ้น ดังนั้นในปีที่ดี คุณก็ไม่ควรนั่งรอนิ่งเฉย แต่ควรเพิ่มความตั้งใจ ขยันเพิ่มขึ้น ความก้าวหน้าความเจริญจะได้ยิ่งทวีทรัพย์ให้เพิ่มขึ้นตาม โดยเฉพาะเดือนที่ส่งเสริมเกื้อหนุนการงานและการค้าให้รุ่งเรืองก้าวหน้า ได้แก่ เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนหกจีน หกกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงห้าธันวาคม อีกทั้งคุณสามารถเริ่มงานใหม่ เข้าหุ้น หรือลงทุนภายนอกใหม่ๆเพิ่มเติม ก็ล้วนจะส่งผลให้พบกำไรตอบแทนงดงาม แต่หากย่างเข้าช่วงเดือนต่อไปนี้ คุณต้องเพิ่มความระวังต่อคนในหรือหุ้นส่วนที่อาจจะทุจริตคดโกง และการงานจะเกิดปัญหาขึ้น ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงห้ากรกฎาคม เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนสิบเอ็ดจีน หกธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ระวังการถูกนินทาใส่ร้าย การถูกคนใกล้ตัวกลั่นแกล้ง เพื่อสกัดกั้นความก้าวหน้า นอกจากนี้ การลงนามในเอกสารใดๆ ต้องรอบคอบ ระวังจะถูกหลอกให้เกิดความเสียหาย และเสียทรัพย์ตามมา ด้านโชคลาภ ด้านโชคลาภการเงินปีนี้ รายรับอุดมสมบูรณ์ กระแสเงินรับจะไหลเข้าทั้งจากการทำงานประจำ บวกกับจะพบงานพิเศษเป็นเงินเพิ่ม หากคุณทำการค้าขาย ก็จะพบว่ามียอดขายดี และประสบช่องทางโอกาสใหม่ๆเพิ่ม ดังนั้น ความขยันตั้งใจของคุณในปีนี้ จะเป็นปัจจัยส่งเสริมให้คุณยิ่งรับทรัพย์ รับเงินเพิ่มขึ้นตาม โดยเฉพาะช่วงเดือนที่เงินรับไหลเข้าไม่ขาดมือ ได้แก่ เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึงสามเมษายน เดือนหกจีน หกกรกฎาคม ถึงหกสิงหาคม เดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน และเดือนสิบจีน เจ็ดพฤศจิกายน ถึงห้าธันวาคม สำหรับช่วงเดือนที่การเงินจะสะดุดติดขัด และจะเกิดรายจ่ายที่ไม่คาดคิดมาดูดเงินในกระเป๋า ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงห้ากรกฎาคม เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนสิบเอ็ดจีน หกธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงห้ามคุณเพิ่มความเสี่ยง โดยการเล่นพนันเสี่ยงโชควัดดวงในหวยหุ้น หรือให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน ระหว่างจะเดือดร้อน ต้องจ่ายทรัพย์เพื่อชดเชยให้กับบริวารที่ก่อเรื่องเอาไว้ และยามโชว์สื่อโซเชียล หรือออกนอกบ้าน อย่าสวมใส่ของมีค่าอวดตัวจนเกินงาม อาจนำเคราะห์ภัยมาสู่ตัวได้ ด้านครอบครัว ดวงครอบครัว ภาพรวมสงบสุข ประกอบกับพบพลังอุปถัมภ์สุขใสมาเยือนคุณ คุณมีเกณฑ์จะได้รับทั้งทรัพย์ ชื่อเสียง เงินทอง ปีนี้มีทั้งฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่ มีโอกาสต้อนรับสมาชิกใหม่ มีโอกาสจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้ผู้ใหญ่ในบ้าน หรือจัดเลี้ยงรวมญาติ รวมเพื่อนที่บ้าน เพราะมีกลิ่นไอผู้คนมาชุมนุม แต่ก็ควรระวังในช่วงเดือนต่อไปนี้ ที่ภายในบ้านของคุณจะเกิดปัญหาความขัดแย้งไม่สงบสุข ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงห้ากรกฎาคม เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนสิบเอ็ดจีน หกธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระวังเกิดมีปากเสียงกระทบกระทั่งกัน อันนำมาซึ่งความแตกแยกของสมาชิกในบ้าน ระหว่างคนในบ้านไปมีเรื่องกับคนข้างบ้าน ทำให้สายสัมพันธ์ที่เคยดีต้องถูกตัดขาด และควรระวังผู้น้อย สร้างความเดือดร้อน ทำข้าวของมีค่าเสียหาย หรือลักทรัพย์ ขโมยข้าวของ ด้านความรัก ความรักปีนี้เป็นเกณฑ์ต้องหนักแน่นต่อสิ่งยั่วเย้า ขณะออกนอกบ้าน คุณต้องระวังการเล่นละครหลอกล่อให้ใจไหลหลง ต้องวางตนเป็นพระอิฐพระปูน กำกับใจให้มีสติ หากคุณไม่วางตนหนักแน่น บางคนที่มีเจตนาไม่ดีอยู่แล้ว หากเราหลงเข้าเกมเขา ก็ยากที่จะแก้ตัวได้ โดยเฉพาะช่วงเดือนที่คุณควรระวังการเผลอประพฤติตัวเหลวไหล และจะก่อให้เกิดรอยร้าวในครอบครัวได้ง่าย ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึงห้ากรกฎาคม เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนสิบเอ็ดจีน หกธันวาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสี่มกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านสุขภาพ สุขภาพร่างกายปีนี้อาจพบการเจ็บป่วยบ้าง หากต้องการให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น คุณต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกายสักวันละ สามสิบ นาที จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง โดยช่วงเดือนที่คุณต้องใส่ใจต่อการดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึง สี่พฤษภาคม เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึง ห้ากรกฎาคม เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึง เจ็ดตุลาคม และเดือนสิบเอ็ดจีน หกธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สี่มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พึงใส่ใจดูแลสุขอนามัยการรับประทานอาหารให้ดี เพราะโรคภัยที่สะสมมักเกิดจากการรับประทานตามใจปาก และควรลดอาหารธาตุร้อนและมีฤทธิ์ร้อน งดอาหารปิ้งย่าง ทอดน้ำมัน และอาหารรสเผ็ดจัดทั้งหลาย ทั้งควรระวังโรคติดเชื้อตามฤดูกาล ระวังภัยบาดเจ็บจากการใช้รถใช้ถนน ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีเถาะได้แก่ สาม ห้า แปด สอง เจ็ด สี่ หก เก้า หนึ่ง วัตถุมงคลประจำปีเถาะได้แก่ ป้ายแปดเหลี่ยมมังกรหงส์สยบเคราะห์ภัย สำหรับบ้านพักอาศัยควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตก สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงานควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนดหรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู